เรามาถึงแล้วนะครับ สุดยอดเลยสนามฟุตบอลกรีนฟิลด์สกลนครเป็นหญ้าเทียม พี่โยเห็นว่าพี่โยมีโครงการให้เด็ก คนละ20 บาทเหรอ20 บาทน้ำขวดละ5 บาท โอ้เป็นบุญของเด็กเนาะมี เพราะมันใกล้โรงเรียนสกลพัฒน์ เห็นเต็มทุกวันเลยเด็กเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็จะมีสวนหย่อมนะครับ สวัสดีพี่น้องปองป่าสุขุตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับสถานที่ทำงานนะครับ นี่อยู่ในรถนี่ครับ บรรยากาศมื้อนี้นะครับฝนก็ครึมๆแล้ว คาดว่า เราก็มากัน3 คนนะครับ คือเก่าป้ายิ้มแฉ่งเลยเห็นกล้องเริ่มจะคุ้นเคย พี่หมอนะครับ พี่แหมโอ้โมแม่นพี่หมอ พี่ถวน นะครับ สุดหล่อคนกลัวเมีย นี่คือบรรยากาศนะครับอันดับแรกเอากล้องซุ่มขึ้นลงไปสีขาวนะครับลงไปทอแม่นหมด พี่โทนก็จัดแจงเอาของลงนะครับ เบาๆเอ้ย นี่แข็งแรงมากนะครับลุงโทนของเรา แล้ว อันนี้หาแต่ ความเย็นอย่างเดียวเพราะว่าค้างครับเมื่อคืนนี้ค้าง เสียงเลาะหัวเราะท่านนี่ <laughs> ท่านพอใจใช่ไหม ท่านไม่พูดอะไรเลยหรือ ฮะ ทำไมท่านค้างอย่างนั้น ตอนนี้เราก็ ตักเตรียมช่วงแรกก็คือเอาของลงก่อน ขย่อยเนี่ยครับนะนี่ก็คือ ที่ทำงานของเรา เป็นสนาม ฟุตบอลหญ้าเทียม ครับ นี่ก็ยังอยู่ในบรรยากาศช่วงเช้านะครับเตรียมการเตรียมงาน มาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกันนะครับมื้อนี้เพิ่นให้มาเฮ็ดหยัง บ่แม่นมาเฮ็ดสนามฟุตบอลนะครับนะ เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านชาบูเก่านะครับ ทำเป็น สถานที่สนามฟุตบอล ท่านพร้อมแล้วยัง ยัง ท่านทำอะไรอยู่หรือ อ๋อคัดเครื่องมืออ๋อท่านนี่เป็นคนสุขุมนะ เริ่มต้นจากเอานั่งร้านไปตั้ง สวัสดีครับพี่โย นี่ครับพี่โย เรามาถึงแล้วนะครับ สุดยอดเลยสนามฟุตบอลกรีนฟิลด์สกลนครเป็นหญ้าเทียม พี่โยเห็นว่าพี่โยมีโครงการให้เด็ก คนละ20 บาทเหรอ20 บาทน้ำขวดละ5 บาท
ถูก
โอ้ พอดีแม่บ้านเล่าให้ฟัง
อ๋อโอเค
โอ้เป็นบุญของเด็กเนาะ
ครับ
มีเพราะมันใกล้โรงเรียนสกลพัฒน์ เห็นเต็มทุกวันเลยเด็กเยอะแยะเลย
ใช่เด็กเขาจะมาเล่น
อ๋อแม่บ้านก็เล่าให้ฟัง
ให้เขาได้มาออกกำลังกาย
ดีกว่าเพราะว่าสนามใหญ่มันไม่มีโอกาสได้ลงแล้ว
ใช่เด็กๆเขาชอบเล่นสนามเรียบ
จะไปอีกทีก็สนามมิ่งเมืองว่างๆก็ไม่ว่างละ
ครับ
ยากจริงก็เลยไม่มีที่ซ้อมบอล20 บาทนี่คือคุ้มเลยจน
เล่นได้เท่าไหร่เท่านั้นเลย
ถ้าไม่มีโปรแกรมเตะยิ่ง
เล่นได้เลย
เตะจน6 ทุ่มก็ได้
<laughs> ได้เลย
เนี่ยครับโอเคครับ ตัดไปเลยตัวนั้นนะ ตัดไปเลย ตอนนี้ทีมช่างก็กำลังติดโคมนะครับ เจาะฝ้าติดโคมไฟ เอามีดขึ้นไปกรีดนะตัวนั้น เดี๋ยวจะน้อยเราก็มา บอกเราแล้วว่าตารางเมตรละ30 บาท ฮ้อนเอา มันเอา นี่คือในส่วนงานฝ้าเพดานครับ ก็ห้องหนึ่งเสร็จแล้วเหลืออีกด้านนอกแล้วก็ด้านใน ตรงนี้ก็เก็บ กำลังเก็บงาน เก็บรายละเอียด ก็จะหลีกทางให้ช่างฉาบนะครับ ในส่วนงานของ ผมก็ทำแค่ ฝ้าเพดานกับไฟฟ้านะครับ โอ้สนามนี้สุดยอดเลยนะครับมีสถานที่ให้เด็กเล่นเลยนะครับ เนี่ย น่าเอาฟ้าใสกับฟ้ายุมาทำงานด้วย จะได้เล่นวิ่งเล่น ตรงนี้ก็จะมีสวนหย่อมนะครับไว้ให้นักกีฬา เตาปิ้งย่างไว้บริการ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย